ต่างประเทศเลยเป็นไงบ้าง
ครับเพิ่งกลับมาจากนิวยอร์กครับเมื่อเมื่อคืนนี้ครับ
อันนี้เราไปทำอะไรยังไงคะ
ก็ไปดู fashion week ครับผมไปดู fashion week ครับ
ได้ไปร่วมเดิน
ก็เข้าไปดูงานเฉยๆครับเป็นผู้ทำงานก็ไม่ก็ไม่ได้เดินไม่ได้เดิน
บรรยากาศในงานที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีครับ เพราะว่ามันก็จะมีทั้งดีไซเนอร์แล้วก็มีทั้งแบบว่าบล็อกเกอร์ที่เขาเอามาเขียนอะไรเงี้ยครับก็ดูตื่นเต้นดีเป็นครั้งแรกด้วยครับ
เหมือนเราไปดูเพื่อไปเป็นแนวทางทำโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
ก็จริงๆแล้ว ถูกเชิญไป ไปถ่ายแบบด้วยครับที่นู่น
มองว่าเราช่วงหลังงานที่น้อยลงเราพยายามจะรับงานที่ต่างประเทศมากกว่าเตรียมจะ go inter หรือเปล่าคะ
ก็ก็คงไม่ใช่อย่างนั้นเท่าไหร่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ครับก็ยังไม่ถึงกับ on air ครับผมก็กำลังถ่ายได้เรื่อยๆแล้วครับเรื่องหนึ่งในส่วน
อย่างที่ไปถ่ายแบบนี้เป็นของไทยหรือว่าเป็นของต่างประเทศ
ของเมืองไทยครับของเมืองไทยครับ
อืมอันนี้คือเป็นของอะไรคะที่เราไปถ่ายเสื้อผ้าหรือว่าอะไรยังไง
ของของเซเว่นทีนครับเขาเชิญ
อ๋อเราจะได้เห็นเมื่อไหร่คะเจมส์
ครับผมก็ เร็วๆนี้ครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะเบลล่าเบลล่าครับห่างหายจากงานคู่กันไปนานเนาะกลับมารับอีกทีเป็นไงบ้างครับ
เชิญหน้าหน่อยค่ะเจมส์ เจมส์คะเชิญหน้า
ค่ะก็ก็ยินดีค่ะดีใจยังไงก็ได้ร่วมงานกันเรื่อยๆอยู่แล้วแหละกับทางช่องสามอะค่ะ
แฟนคลับก็มาให้กำลังใจแน่นเหมือนเดิม
<laughs> แฟนคลับก็ก็ยังก็ยังรอคอยผลงานคู่อยู่เรื่อยๆค่ะ
จะได้เห็นละครคู่กันอีกไหมคะ
ก็ช่องช่องสามมีโครงการอยู่ค่ะ แต่ว่ารอดูคิวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ชื่อเรื่องอะไรทราบหรือยัง
ยังค่ะ
อันนี้คือเรา confirm แน่นอนเราใช่ไหมคะว่าเป็นพนักงานคู่กันกับเรื่องนี้
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่คือคือทางช่องคือเหมือนรอดูรอดูแบบคิวมาให้ตรงกันรอดูบทรอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าคือก็ก็มีโครงการให้ให้กลับมาเล่นละครด้วยกันแหละ
แล้ว
แต่ว่ายังไม่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยังไม่ confirm ค่ะ
แล้วอย่างเจมส์จะมีคิวให้เล่นละครคู่กับเบลล่าหรือเปล่าคะ
ครับคือจริงๆแล้วก็อยู่ที่ช่องนะครับเพราะว่าช่องเป็นคนจัดเรื่องทั้งหมดอยู่นี่อยู่แล้วครับก็ก็รอก็รอทางผู้ใหญ่เขา confirm
อย่างเจมส์เห็นบอกว่าพี่ปิ๊กจะส่งเราไปเรียนคิวเรียนคิวบูยัง
ครับ
ทำตัวด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ก็มี plan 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 ก็มี plan plan ไว้ครับกับพี่กับพี่จอนนี่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังรอดูว่ามันอยู่ในช่วงไหนอย่างเงี้ยครับ
เป็นไว้จะเป็นเมื่อไหร่ยังไง
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจจริง
อันนี้เพื่อโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ๆก็เป็นทักษะเพิ่มไหมครับ
เหมือนตอนนี้พี่ปิ๊กส่งเราไปเรียนหลายๆอย่างเลยเขาอยากให้เราเด่นทางด้านไหน
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็อยากให้มันมันครบครันมากกว่าครับ
อืมแล้วตอนนี้การเรียนของเราเป็นยังไงบ้างแล้วคะทั้งเรียนร้องเรียนอะไร
ตอนนี้ โอ้ครับก็ไปหลายๆอย่างครับไปหลายๆอย่าง
แน่นหรือยังคะกับวิชาการ
ก็ค่อนข้างครับค่อนข้างครับ
ส่วนตัวเราโอเคไหมคะกับแบบเรียนหลายๆอย่าง
ก็เรียกว่าสนุกดีครับสนุกดีที่ที่เราได้มีประสบการณ์แล้วก็ได้ได้เห็นอะไรใหม่ๆผมว่าการการเห็นโลกมันดีอยู่แล้วครับ
หลายคนก็เปรียบเทียบว่าอาจจะแบบเทียบชั้นกับซุปตาร์ระดับเอเชียอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็ ยังไม่ถึงนั้นหรอกครับก็ก็เป็นเป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับก็รอก็รอ
ค่ะแล้วอย่างเรื่องละครคู่นี้เราจะได้ confirm เมื่อไหร่คะแฟนๆเขาก็รอลุ้นกันอยู่ให้เราได้กลับมาจิ้นกัน
<laughs> เราก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันนะ
ใช่รอลุ้นเหมือนกันครับ
อ่ะก็ก็ต้องต้องรอทางช่องแหละค่ะ จะให้คำตอบ ทางเรายังตอบไม่ได้
อ่าเหมือนมันมีข่าวว่าแบบเอ้ยเราแบบเล่นคู่เจมส์อย่างนี้ดังแต่พอกับคนอื่นก็ละครแบบมันแป๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีเรียสกับข่าว
ก็ไม่ไม่ซีเรียสนะคะ มันก็ไม่ไม่ไม่ได้ได้ยินข่าวมาว่าแป๊กหรืออะไรอย่างเงี้ย คนก็ยังก็ยังติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะก็คือจะกลับมารับเล่นกันอีกเพราะว่าแบบกระแสมันยังไม่
ก็อันนี้แล้วแต่คนดูตัดสินค่ะ
เจมส์ครับมีข่าวมาว่าก่อนหน้านี้พรีเซนเตอร์อะเราถูกวางไว้คู่กับยาย่าแต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่ายาย่าออกตัวปฏิเสธที่จะไม่รับงาน
ครับ
แล้วก็เลยส้มหล่นไปที่เบลล่าตัวเจมส์รู้เรื่องนี้ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าไม่ผมผมก็ไม่รู้จริงๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
แล้วส่วนตัวเหมือนเรามีปัญหาอะไรกับยาย่าหรือเปล่า
คือไม่คือไม่ได้มีปัญหาเลยครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเรียกว่าสนิทกันแล้วครับเพราะว่าถ่ายละครด้วยกัน แบบยาย่า
แล้วแฟนคลับเราที่ขอของเรื่องนี้ไหมคะตอนนี้
ก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเพราะว่าแฟนคลับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ค่ะอย่างเบลล่าค่ะเบลล่าเดี๋ยวเวียเขาจะมีขึ้นคอนเสิร์ต Give Me Five คิดว่าเราจะมีอะไรไปเซอร์ไพรส์บนเวทีป่ะคะเวียเขามีติดต่อบ้างไหม
ก็ไม่มีติดต่อมาค่ะ แต่ได้ยินข่าวเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะเขามีโทรมาบอกว่าจะให้เราขึ้นบนเวทีหรือว่าอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
โอ้โหเขาไม่ได้เชิญค่ะ
อ๋อ
อยากไปเชียร์สอง
<laughs> ถามว่าอยากไปเชียร์ไหมอ๋ออันนี้ไม่ ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีแบบมีถ่ายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออคิดว่าวันคอนเสิร์ตเขาเรามีโอกาสจะได้ไปดูไปเชียร์เขาไหมคะ
อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าว่าจะมีงานวันนั้นหรือเปล่า
แต่ทางเวียไม่ได้ติดต่อเรามาเลยเหรอ
<laughs> ไม่ก็มีก็มีบอกค่ะว่ามีแบบเออมีขึ้นคอนเสิร์ตค่ะ
อืมแล้วเขาจะให้เราเป็น guest ไหมคะบนเวที
ไม่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> คงไม่คงไม่คงจะเป็นแบบศิลปินอะไรอย่างงี้มากกว่าศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกน้อยใจไหมคะเพราะว่าเราเองก็สนิทกับเขาด้วยอะ
โอ้ยไม่น้อยใจค่ะกลัวจะแบบทำให้งานเขาพังอะสิคะ
โอ้ย
<laughs> ถ้าคืน